มาจ้า กินข้าวนำยายติ๋วเด้อ สวัสดี FC สุผู้สุคนจ้า สวัสดี FC ใหม่ FC เก่านะคะ มากินข้าวนำยายติ๋วจ้า ไข่เจียวแกงส้มนะคะ แล้วก็ปลานิลแดดเดียวจ้า เห็นไหมคะ ปลานิลแดดเดียว ปลานิลแม่น้ำท่าจีนนะคะ ล็อตสุดท้ายจ้า ถุงแกงส้มก็ล็อตสุดท้ายจ้า ข้าวสวย ข้าวหอมมะลิจากยโสธรนะคะ มื้อนี้ขอกิน FC จ้า <laughs> มาค่ะ มา อ้างแนวกินเด้อค่ะเด้อ แม่ติ๋วขออ้างกับข้าวค่ะ กับข้าวจ้า กับข้าว ข้าวสวยร้อนๆ ค่ะ มาค่ะ มา แกงสุกใหม่ๆ นะคะ แกงไปเพลแล้ว ยายติ๋วก็มากินอ้าง อันมาอ้างกับข้าวเด้อค่ะเด้อ อันนี้คือถ้วยลูกสาวจ้า นั่งมุมนี้นะคะ นี่ของแม่ติ๋วต้องใช้ถ้วยจ้า เพราะว่าแม่ติ๋วเป็นคนมือลอยตัก แล้วมันจะแล่นตุลุยออกจานเด้อค่ะเด้อ เหตุผลว่าทำไมยายติ๋วกินข้าว ทำไมถึงใส่ถ้วยนะคะ จ้า มา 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 มากินนำยายเด้อ ขออ้างกับข้าวกับน้ำนี่ล่ะจ้า
เรียบร้อยแล้ว
มากินด้วยกัน มากินด้วยกัน ยัง เอาไปได้นาทีเดียว
เอาเลย
มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า พี่น้องจ้า เห็นบ่คะ ยายกัดข้าวก่อน นี่เห็นบ่คะ ไข่ ไข่ไม่หวานค่ะ ไข่ไม่หวาน <laughs> นี่เนื้อปลา นี่นะคะ มะรุม ผักรวมค่ะ เห็นไหมคะ น่ากินไหมคะ แกงส้มร้อนๆ เลยนะคะ ได้เจียวเฮ็ดน้ำไปเด้อค่ะเด้อ นี่ เห็นไหม เครื่องแกงจะหยาบๆ นะคะ สมุนไพรทั้งนั้นเลยจ้า ไผเป็นไข้เป็นหนาวนะ กินซดแกงส้มแม่ติ๋วนี่ หายห่วงเลยจ้า มาเด้อ มาซดนำกันจ้า มาซดนำกันเด้อ ยายติ๋วซิมกัน เฮ็ดน้ำไว้แต่เมื่อคืนนี้บ่ได้ซิมจ้ะ โอ้ อะไรมันจะพอดีขนาดนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ ดูไข่ทอด ไข่ทอด ดูใกล้ๆ อุ้ย น่าอร่อยไหมคะ ไข่เจียวหัวหอมนะคะ ปลานิลแดดเดียว ไปรื้อตู้เย็นพ้อจ้ะ เทื่อแรกว่ามันเบิดแล้ว ไปรื้อหาอันนั่นหานั่นเอียก่อนนั่น กระชายจ้ะ ไปพ้อ ของแม่ติ๋วต้องเหลืออยู่ ในกินต้องเหลืออยู่ในตู้เย็นนี่เยอะเลยล่ะ แต่ว่าพวกปลานี่คนออกเบิดแล้วจะเหลือเป็นพวกผักจ้ะ เป็นบักกอก ส้มตำเนาะค่ะเนาะ แม่ติ๋วก็จะ แช่ไว้คือกันจ้ะ แม่ติ๋วถึงมีบักกอกกินตลอดปี แล้วก็จะเป็นพวกไอ้บักลิ้นฟ้าเนาะค่ะเนาะ แม่ติ๋วจะเก็บไว้ แล้วก็เป็นพวกสะเดาจ้ะ แม่ติ๋วก็เก็บไว้ก็มีกิน เห็ดจ้ะ เห็ดผึ้งขม เห็ดข่า เห็ดไข่ เห็ด มีเบิด ไข่มดแดงก็มีจ้ะ อยู่ในตู้เย็น แต่ว่าแม่ติ๋วจะ พวกปลานี่โละออกเบิดละจ้ะ ปลากับโครงไก่ดูกหมูจ้ะ ไปนะบัวไหลนะ อย่ามากินก่อนคนนะบัวไหล ตาแซ่บบ่คะ ยายติ๋วก็มาเฮ็ดวีเว็บอ้างกับข้าวให้ดูนะคะจ้ะ มื้อนี้ก็ฝนตกฝนริน โอ้ย ยายติ๋วก็ได้ มาเด้อ มาเบิ่งนำกันจ้ะ ขอบคุณนะคะ ยายติ๋วอ้างให้กินแค่นั้นเด้อค่ะเด้อ พอวีแวบจ้า ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า ใครอร่อยถ้วยไหนก็วงมาเม้นมานะคะ จ้า มา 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 มากินนำแม่ติ๋วทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า เลิฟเลิฟทุกคนนะคะ